สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับสวัสดีเบ้านำครับเด็ก
หาเห็ดน้ำกันเมื่อเนี่ย
เด็กกับตาอะไรหิวลงลุ่มหมดดิ
ลงไปเบิ้งเห็ดอยู่นี่นะ
ออกอีกวะ
พี่น้องว่าเห็ดจังได้ได้ทุกมือ ได้ทุกมืออีหลีได้ค่ะจะสิ
ไอ้ที่ว่าอย่างไหนดิ
ไม่รู้ว่าจะตอบพี่น้องว่าจังไดมันได้ทุกมืออีหลี ลงมาปุ๊บกะออกรวดแล้วกะ
มัน
อุ้ย เห็นคือว่าเขาเก็บแต่ละเทือนนะ ดอกน้อยเขาก็บ่ได้เก็บหมดเนาะ มันก็เลยเกิดเป็นว่าเห็ดมันก็ออกซ้อนกันเรื่อยๆซ้อนกันเรื่อยๆ มันก็เลยได้เก่งได้เก็บนะคะ เอาอีดิมองหาแบบนี้บ่หลายเนาะ
นี่ดิครับ อยู่นี่แหละ รอเหรียญเนื้อน้ำนี่นะครับ ไป
พอไปเหยียบเหยียบหมองสันกัน เรียกเห็ดออก
ได้สาวไปเอานี่ครับ หมุนไปสาวไป
เหมือนบ่แห้งจะเกลือดิ เห็นปะ ขนาดรอบนี้เพิ่นบ้านปุ๋ยเพิ่นก็สิว่าอัน นั่น พอแล้วเสริมบอกแล้วปุ่นนะ ดูค่ะเก็บมาตื้มไว้ เนี่ยโอ้ยเพียอีกดอกหนึ่งเครื่องมือละ อืม เก็บได้ทุกมือทุกมือเด้อพี่น้องเด้อ เก็บทุกวัน แต่วันละเล็กวันละน้อยแต่ว่าเขาก็ได้อยุหันอยุหนีมาตื้มกัน ก็เลยได้หลายเนาะ เพี้ยนเพี้ยนที่เก็บเห็ดนี่ ผู้ต้องคนอ่าผู้ต้องคนสิยามสะสมเก็บเห็ด มันเป็นพี่มันเป็นพี่น้อง เอฟ ซีดิเพิ่นว่าหยังก็ล่ะ คืองามแท้จังซี่นะว่าว่าสะสมท้ายคลิป หมายถึงชาวบ้านนะนะคะ ยามเห็นเห็ดอยู่น้ำปลาคือกันเนาะแบบเนาะ เห็ดเรางามงามเป็นแล้วเราถ่ายคลิปซะ เป็นคนอยากเก็บเห็ดจังซี่ล่ะเนี่ยค่ะ
นี่ดอกหนึ่ง
แล้วมันมีความสุขดี
นี่
ลองมึงด้วยครับดอกดอกเดียวซะเด้อ อืม หุ่นอยู่ในผู้นี้ก็มี นี่พี่น้องจะไม่ง่ายมือไหนเนาะ เราสึกว่าสมตาดีดี มันอาจจะรอดสั้นก็ยังรอดอยู่
นี่
งามนี่เนี่ย เห็นกระทบดีเด้อ นึกพี่น้องออกอยู่นี่ตรงนี้ ตั้งพุ่นนะ จะก่อบำ
สองนี่นี่
สองก่อจ้า สวยๆเลยค่ะ อืมพันเขียวพันนั่น ตาลอันนี้ก็ ตาลอยู่ต้นนั้นนั่นนะเห็ดอันนี้นะ ต้นนี้อย่างก็เป็นเอิญนะพี่น้อง
ต้นเม็ดยังบ่
ต้นเบญจรงค์ เห็นปะต้นเบญจรงค์ปะ กฐินนรงค์ ต้นกฐินนรงค์ก็ออกด้วยค่ะเห็ดขมนะ ถ้าสังเกตลายหม่องละ เพียบลงเนาะลามาปีละ
นี่พี่น้องมึง
เฮ้ยพุ่นพุ่นพุ่น พุ่นพุ่นพุ่น
อื ม
พุ่น
เอาเลย
เอาเลยเจอแล้วก็เอา อืม หมักมันผิดทางดิ ทายทางไม่กันพี่น้องมันบังมันอย่ามาพ่ออีกเธอเหยียบไปพุ่นเธอเบิ่งไงเด้อ คือเพิ่นเหลือไปพุ่นอีก อืม นี่ งั้น หากระปุกติปิอยู่ อืม
พุ่นพี่ไปแล้ว
น้ำผุดพี่น้อง
นี่
เนี่ย มีมาเรื่อยๆเลยดก เบิ่งเห็นปะ เธอเบิ่งกล้องโดดเธอบ่ต้องเบิ่งน้ำฉันเด้อ ว่าเห็นน้ำเธอดิ อืมนะ สอนเป็นเงาเป็นเงาอยู่ อืม
นี่พุ่นยังไม่ได้ไปอ่ะ
อืมพี่พี่พี่ พี่ นี่เป็นเดินว่ามันเป็นเออว่ามันเป็นนั่นนั่นดิเป็นซอเป็นเดินพูดอะเพี้ยเพี้ย
เด้ ซ่อมไปน้ำ
ทำไปน้ำพี่น้อง
เก็บไปพร้อม
ตัดขาไปพร้อมเด้ เบิ่งแม่พูดอะโอ้พี่น้อง
ใจ
มาเก็บน้ำกันเด้อ
งามจริงพี่น้อง
งามงาม
เบิ่งเนี่ยพี่น้องเบิ่ง
แม่นหมด ผ่านบ่มีเห็ดเออดับมือฉันตึกๆยุ่นเด้ มาละเอาเลย รอบหน้าเพิ่นก็ค่อยจะใหญ่ใหม่อยู่แล้ว อืมเอาพูดนะ บ่หมดง่ายๆเด้อค่ะหมดง่ายๆแต่ว่าจะเสริมตัดไปน้ำซื่อ
ต้นไม้บ่มีเด้
แม่นต้นไม้บ่มี เฮาก็เบิ่งให้มันออกแล้วค่ะว่าเห็ดสิออกอยู่ย่านเบิ่งใด บรรยากาศบ่แดดค่ะมื้อนี้ลม
เพิ่นว่าจะหนาวอีกนิด
อืม อืม
ใส่อีกอืม
เหลืออีกตั้งหลาย
ผีมาครับ
เหลืออีกตั้งหลายค่ะ กล้องเธอต้อง กล้องเหลือง ถามว่าสิใหญ่บ่สิใหญ่เด้อค่ะคันจงไว้ได้ใหญ่
แต่นี่ก็บานแน่แล้วนี่เนาะ
แม่น
มันทีมันดก
ที่แล้วก็ดก บางทีก็อาจจะน้ำบ่ฮอด บางทีก็จะ ยามเอามาอันหยังก็พี่เพิ่นก็ต้อมเพิ่นตอนที่ว่าเพิ่นเป็นเสื้อปุ๋ย
เนี่ยมันบานแน่แล้วดิ
อืมเป็นพอเหยาะไปแงะอยู่ อ๋อพี่น้องคือเอาไปเก็บยามฝนอันนี้เนาะบำเนาะ
อืมพี่เลย
หมู่ใหญ่เป็นพี่เอาพี่เอาน้ำยาน้ำเนี่ย ไปถือมองกันเพิ่นบ่ใหญ่กะจังซี่ล่ะนะโอ้ยว่าจะถามหาแดดมาแล้วบัดน่ะ
มาแน่ได้ตากป่า อืมงามดีเนาะพี่พี่เอา
งาม มันสิหมดพี่ไปนะมีไปเรื่อยๆเลย
นี่เงี้ยดอกนึง
ไปสิได้กองคือเก่าตัว กองมาตัดขาบัดน่ะ
เฮ็ดนี่กองได้ เฮ็ดปวกไว้กองบ่
อืม เฮ็ดชนิดนี้คันตราบใดกกอยู่ขายังมีอยู่กะ แม่นนั่นยังก็ ยังออกอยู่เนาะ มึงหมู่เดียวนี่ดู มื้อนี้บ่ได้เอากระตาหน่วยนั่นมา หยิบได้หน่วยน้อยนี่มา แต่ว่าหน่วยนี้ก็เลิกเด้เนาะคันเต็มนี่ก็ได้
เลิก
ซื้อแต่กระตาน่ะค่ะสาวเสริมน่ะ จังว่าเอากระตามาหั่นส่งให้พี่น้องก็เพิ่นถาม ก็เอามาบ้างเนาะค่ะมันบ่หลายดอก คันพี่น้องมีอยู่แล้วพี่น้องเพิ่นก็ซื้ออยู่นำบ้านนำชุมชนก็ได้ ไปมาเนี่ยเถอะพุ่นน่ะมาถ่ายในนี้ให้พี่น้องเบิ่งแหน่สีเดียวกันหมด
อืมสีเดียว งามครับ
งามแฮง
ไปครับ
ค่ะพันขึ้นอันนี้ออกขาวๆมันออกเขียวๆม่วงๆคักๆ อยากเพิ่นเนาะ ติงใส่แตะดอกนั่นหลายไปเห็นอยู่ข้างก้นเจ้าของค่ะกำลังงาม อืม นี่ งาม ไป อืมเด่นนะเอาพี่น้อง เขาพ่อให้นี่งามอยู่ให้สุดท้ายมู
ไปเราต่อ
สวยเลยล่ะ กำลังงาม อืม จะแสบปะค่ะฟังเสียงนะกึบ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 ดีดี
มาเลยเธอ เลาะไปเรื่อยๆ
รอน้ำต้นอันนี้ไปกับมัน ไป ความว่าเพิ่นอยากออกแต่ว่าเพิ่นแห้งแล้วเนาะ หามนี่ อืม เจอสองกลุ่มนี้พี่น้องดู
นี่พี่น้อง
เอาสิเต้นกับพี่น้องกันนะโอ้ยเหยียบเห็นแต่ปุ่น
งามดี ตัวนี้ นี่ก็งาม
เดี๋ยวพี่น้องมาเก็บน้ำกัน โอ้
นี่นะ
จุ่มงาม
ซ้อนนี่ครับ
นี่นี่ นี่ อ้วนก็อ้วน เห็ดนะมุก มุกกับมุกกับอ้วนคล้ายๆกัน เห็ดมุกไม่เห็ดอ้วน น้อย
หัก
ว่าอยู่ตัวได้ขี้กันเนี่ยไม่รู้
นี่เพิ่นออกเป็นเงาดีเนาะ
อืมเสื้อเป็นเงาก็เป็นเสื้อที่ว่าเพิ่นเป็นจุ่มเป็นจุ่มมันก็เป็นจุ่มด้วย นี่ต้นนี้ก็งามสุดๆไปแล้วเห็ด ฮะ อืม
มาเบิด
อืม อืมพอก็อยากต้องเพิ่นเนาะขึ้นมาใหม่ไว้ล่ะ เห็นบ่ แกนติ๊กเอา ค่อยเอารอบหน้าก็ได้ดอกเนาะ ดอกหนึ่ง
ไปโอ้เสียดายน้ำมันมาขังวันนี้เนาะ
อืม แล้วมันเหม็นอะไร
โอเคไปเลย
อืม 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 อืม
งาม นี่พอแล้วแหละ
ได้หลายเติบเด้อพี่น้องเด้อไปซ่อมจากบุตรกันค่ะ
มานครับ
เพื่อได้ไปต่อเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานเฮาจ้า พุ่นน่ะ งามบ่ ได้หลายอยู่ได้เนาะเธอเนาะ
ได้อยู่ครับ
โอ้ก็ถือว่าเพิ่นเก่งตัวเนี่ยปงทุกมือ
เก็บทุกมือ
เก็บทุกมือ หมู่เดียวหันแฮงไงคันสิ แบบว่าเว้ากับเว้าได้ปีนี่คันแม่นว่าปล่อยไว้ได้นี่โอ้เนาะเธอเนาะกำหนดวันได้นี่ คันเพิ่นเก็บขายมันเก็บซ้ำสาวเสริมเก็บมามื้อเนี่ยค่ะนั่นแหละ แต่สำหรับสาวเสริมสาวเสริมอยากเก็บรุ่นแบบบ้าน แกงขายมันได้หลาย แล้วมันก็สิแซ่บบ่ขม พันนี่นะเนาะหลายในดกนี่เนี่ยอยู่เงาหญ้าน่ะ แต่คันเราไปตองแล้วก็ใหญ่ซ่าคือเพิ่นว่าอีหลีนั่นล่ะ แน่พุ่นน่ะ อืม คันซ่อมดีแล้วก็สาวเสริมไปล้างแล้วก็ล้างแล้วโลด บ่ต้องมาไล่อันหยังก็บ่ต้องมาลั่นซ่อมอีกอันนั้นเนาะ
มานี่เดี๋ยวพุ่น
มานเด้อพุ่น ในถาดบักใหญ่ๆ
ตื่นเช้ามาก็ลงทงแล้วจะเป่า
ตื่นเช้ามาก็ลงทงเพราะว่าคิดฮอดเห็ด พี่น้องสิได้วังโลสองโลนี่แหละเด้อค่ะมื้อนี้ก็มาเติมกันเฮาบ่ได้ไปไสไกลเอาอยู่นาเฮานี่แหละเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะสวัสดีค่ะ
เบ้าแล้วสวัสดีครับ
ใช่ไหมพี่น้องนะคะ